ตอนนี้สนนเร่งทำทางเดินให้ทุกอย่าง ให้คน
ครับตอนนี้ท่าน
การวาง
ปลัด
ครอบครัวของพม.ที่ จะมาร่วมกันดำเนินงานในกิจกรรมกำลังจะร่วมกันทำ ร่วมกันพัฒนาเป็นสิ่งสำคัญ
จะเห็นได้ว่า เป็นทิศทางเดียวกันแล้วที่สำคัญก็คือทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความ
เนาะเราก็ย้ำเรื่องนี้แล้วก็ วันนี้ก็กราบเรียนนะครับจริงๆท่าน รองพชได้กราบเรียนไปแล้วท่านรัฐมนตรีอยาก มามากเลยเพราะว่า เรียนทุกท่านเรียนพี่น้องประชาชนว่านี่เป็นความร่วมมือระหว่างกรุงเทพมหานคร กับกระทรวงพมนะครับเป็นนอนครับทุกคนต้องการ ไม่สามารถเกิดความงดงามในภาพรวมขึ้นได้เมื่อไหร่มีความงดงามของส่วนรวมเมื่อนั้นเราก็ปิติภูมิใจร่วมกัน ที่ต้องการยืนยันให้เห็นว่าอย่างน้อยวันนี้มีผู้บริหารนะครับ ตั้งแต่ปลัดกรุงเทพมหานครแล้วก็ผู้บริหาร กระทรวงพมผู้บริหารนะครับ
ต้องขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ภาพแรกนะครับภาพที่สองขึ้นแล้วครับในการที่จะสาน พลังความร่วมมือนะครับทั้งกรุงเทพมหานครกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และภาคีทุกเครือข่ายนะครับมาร่วมใจนะครับ นะครับแล้วจะมีกล้องสื่อมวลชนตัวใหญ่ด้านหลังนะครับรออยู่นะครับ นะครับหลังจากที่จะถ่ายรูปเสร็จนะครับก็จะเชิญทางท่านประธานและคณะผู้บริหารครับได้ไปมอบ ของให้กับผู้เปราะบางนะครับ
ถ่ายรูปบอก
ครับ
คุณยายรู้ไหมว่าใครมาเนี่ย
แล้วที่อยู่เป็นไงครับที่อยู่แข็งแรงไหม อ่าเดี๋ยว กรม อ่า
ในชุดของพี่น้องที่จะทำปรับปรุงภูมิทัศน์อาจจะไม่ได้ทำแค่พวกเราที่เป็นสวนผักหรือกรุงเทพพัฒนา
ผอ.นะครับท่านผู้อำนวยการประสงค์พันธ์วิมานะครับจากสำนักงานธนานุเคราะห์ครับ นายสราวุฒิบุญโพครับผู้อำนวยการกองคุ้มครองสวัสดิภาพและเสริมสร้างคุณภาพชีวิต